ที่เก็บเหรียญครับ ที่เก็บเหรียญก็จะใสแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะมีสปริงนะครับ สามารถเก็บเหรียญได้ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ เลิกงานมานะ ผมก็จะเหรียญเยอะแบบนี้เลยนะครับ ผมก็วางไว้ตามโต๊ะ ตามตู้ ตามเตียงในรถบ้างนะครับ หลังตู้เย็นบ้าง โต๊ะกับข้าวบ้างนะครับผม กระจายไปทั่วเลยนะ ก็เลยซื้ออันนี้มานะครับ เพื่อจะเก็บเหรียญเอาไว้เป็นที่เป็นทาง จะได้หยิบใช้ง่ายนั่นเองนะครับ ช่องแรกนะครับ จะเป็นช่องสำหรับใส่เหรียญบาทนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะ กดลงไปนิดนึงนะครับ เหรียญก็จะถูกกดลงไปนะครับ จะติดอยู่แน่นเลยนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีสปริงนะครับ ช่องถัดมานะครับ จะเป็นช่องสำหรับเหรียญสองบาทนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เราจะได้มีที่เก็บเหรียญแบบเป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่กระจายเต็มบ้านนะ ช่องถัดมานะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย ไม่ว่าจะมีเหรียญเยอะแค่ไหนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เต็มๆเลยนะครับ ช่องถัดมานะครับ ใครมีเหรียญสองบาทจะเยอะนะครับ ก็ใส่เข้าไปอีกได้นะครับ และช่องสุดท้ายนะครับ ช่องเหรียญสิบนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง เวลาที่เราจะใช้เหรียญนะครับ เราแค่สไลด์ออกมานะครับ เหรียญด้านล่างก็จะถูกดันขึ้นมานะครับ หยิบใช้ได้ง่ายแบบนี้เลย นี่ หยิบออกมาง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเหรียญต่อก่อนนะครับ ผมในบ้านก็ยังมีเหรียญอีกเพียบเลยนะครับ ท่านใดสนใจที่เก็บเหรียญแบบนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ